บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอีกครั้งนะคะของการรีวิวของนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีรถนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ เป็น Suzuki Ciaz นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ออกแบบค่อนข้างสวย แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆ ซึ่ง Ciaz เองเนี่ยเป็นรถที่ทางร้านเองเนี่ยขายค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียว เพราะว่าเข้ามาปุ๊บก็มีคนจองปั๊บนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็ยังว่างอยู่นะคะ เผื่อว่าใครสนใจเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ขออนุญาตบอกก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Suzuki Ciaz นะคะ 1.2 GL นะคะ ปี 2017 ซึ่งคันนี้เนี่ยราคาขายอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในราคาเนี่ยทุกคนจะได้อะไรบ้าง แต่ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยสวยจริงๆนะคะ อย่างแรกเลยข้างหน้าเนี่ยออกแบบด้วยลายโครเมียมนะคะ นี่เลยเป็นเส้นสายแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะออกแบบได้ค่อนข้างที่จะรับกับหลอดไฟนี่เลย เป็นหลอดไฟฮาโลเจนโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะสวยมากๆ โดยรวมเนี่ยรถค่อนข้างที่น่าใช้สุดๆนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมีความสวยยังไงบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีโลโก้ VVT นะคะคันนี้ แล้วก็ยางคันนี้ก็เป็นยาง Bridgestone นะคะนี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ รถค่อนข้างที่จะ รถพร้อมใช้มากๆเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันก่อนดีกว่านะคะ เน้นย้ำนะคะคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยตอนออกห้างใหม่ๆเนี่ยราคาอยู่ที่ 500,000 กลางๆเลยนะคะ ถือว่าประหยัดงบได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีโลโก้ของ Suzuki แล้วก็เป็นรุ่นของ Ciaz แบบนี้นะคะ ข้างหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ เวลาเราถอยหลังอย่างเงี้ยก็เซ็นเซอร์ก็ยังทำงานได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูในตัวของ ที่เก็บสัมภาระของคันนี้นะคะ ว่าให้ความกว้างขนาดไหนโอ้โหเข้าไปเปิดแล้วค่อนข้างที่จะกว้างนะ รุ่นนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยให้ตัวแผ่นรองพลาสติกมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นของ Ciaz ตั้งแต่เดิมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพรมชั้นหนึ่งนะคะเวลาดึงก็สามารถดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ พร้อมใช้งานมาก ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยรับประกันได้เลยไม่ผ่านการชนหนักแต่จริงๆแล้วทางร้านเนี่ยขายรถแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันได้เลย เดี๋ยวเรามาเช็คความสดของคันนี้กันบ้างดีกว่า เช็คจากอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนี่เลยเช็คจากน็อตต่างๆนะคะ ว่าน็อตเนี่ยเคยไขอะไรไหมนี่นะคะ ก็คือน็อตอ่ะยังไม่เคยไขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของในรถกันบ้างดีกว่าว่าข้างในคันนี้น่าใช้ขนาดไหน แต่ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็สะอาดมาก เข้าไปดูแล้วเมื่อกี้รอบนึงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูในส่วนของในรถกันบ้างดีกว่า ข้างในรถเนี่ยต้องบอกว่าไมล์เนี่ยเป็นไมล์แท้นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยไมล์เพียง 67,500 กิโลเท่านั้นนะคะ ซึ่งใช้งานมา 3 ปีถือว่าใช้งานไม่มากนะคะ ไม่มากรับประกันได้เลยว่าเป็นไมล์แท้ลูกค้าสามารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ พวงมาลัยคันนี้ก็เป็นนี่เลย เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านแบบนี้เลยนะคะ ในตัวพวงมาลัยเองเนี่ยเขาก็จะตกแต่งเล็กๆน้อยๆเพิ่มความสวยงามด้วยลายแบบโครเมียมตรงนี้นะคะ ซึ่ง น่าใช้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลย ซึ่ง ตกแต่งด้วยนี่เลย เป็นลายแบบเขาเรียกลายสีเมทัลลิกอะตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ออกแบบ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ เน้นย้ำราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่กำลังหารถที่แบบผ่อนถูกๆ แล้วก็ขับสบาย คันนี้ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูในส่วนนี้ก่อนมา คันนี้นะคะรองรับ FM AM นะคะ นี่เลย CD นะคะ สามารถเล่นได้ตามปกติ แอร์คันนี้นะคะก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะคะ ปรับได้ถึง 4 ระดับความเย็นกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแอร์เย็นมากนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ ในส่วนเกียร์เองก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยเป็นเกียร์ออโต้ คันนี้นะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้า แต่ต้องบอกว่าเบาะผ้าเนี่ยใหม่มากๆนะคะ ไม่มีขี้จิเลย แล้วเบาะของเขาเนี่ยมีปีกด้านข้างด้วยนะคะ เวลานั่งแล้วรู้สึกว่าเบาะมันก็โอบตัวเราพอสมควรนะคะ เบาะยังใหม่น่าใช้สุดๆ แล้วคันนี้ถ้าใครได้ไปนะคะ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ย ใส่เขาเรียกอะไรอะถาดวางขานะคะเป็นสีฟ้า เวลาเปิดเข้ามาในรถเนี่ยแสงสีฟ้าเนี่ยจะสะท้อนมาก ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างที่ดูแล้วเฮ้ยมันสวยว่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูในส่วนของข้างหลังผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า น่าใช้มากนะคะคันนี้เผื่อว่าใครอยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะรีบติดต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้าง ในส่วนของข้างหลังเองนะคะ ในตัว headroom นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะให้ความกว้างพอสมควร แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นกัน ข้างหลังนะคะ นั่งได้อย่าง3คนแบบหลวมๆเลยนะคะ เบาะค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็เบาะเนี่ยสะอาดสะอ้านมาก น่าใช้สุดๆ โดยรวมภายในรถเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเพดานของรถเองนะคะ แล้วก็ตัวภายในรถทั้งหมดค่อนข้างที่จะสะอาด แล้วก็ในตัวของข้างหลังเองก็มีถาดวางขาสีฟ้าเหมือนกันนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ก็แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะ แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย นี่มองว่ารถคันนี้น่ะน่าใช้แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็ผ่อนถูกด้วยในราคา 329,000 บาทเนี่ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นิดๆเองใครอยากจะเป็นเจ้าของก็ต่อมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ว่าเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยสดมากน้อยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 เบนซินนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสดของคันนี้กันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่เคยชนนะคะ ดูจากนี่เลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยน็อตยังไม่เคยไขนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขโครงสร้างของรถคันนี้นะคะ เลขก็สามารถเช็คได้นะคะว่าตรงกับเล่มทะเบียนรถหรือเปล่านะคะ แต่รับประกันได้เลยว่าคันนี้ตรงแน่นอนนะคะ ในส่วนของน็อตข้างหน้านะคะคานหน้าเนี่ยน็อตก็ยังไม่เคยไขอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ นี่เดี๋ยวให้แอดมินเขาแทนดูนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ VVT นะคะ เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ในตัวเลขอันนี้ก็เป็นเลขถังก็จะมีตัวมอกนะคะ มีมอกไว้อยู่ นี่โดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวย เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจใครหลายๆคนหรือเปล่า ถ้าใครถูกใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ เน้นย้ำนะคะ รุ่นนี้เป็น Suzuki Ciaz นะคะ 1.2 GL ปี 2017 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้น ขายราคาเพียง 329,000 บาทนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่ 061-602-9777 หรือสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้ช่องคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ